สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้พามาเข้าสวนอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ยามหนาวพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ด มื้อนี้สิมาตัดคะน้า นี่ จะเอาไปผัดปลากระป๋องเนาะ นี่ละผักที่ทนหนาวที่สุด แล้วก็แซ่บที่สุดยามหนาว คือคะน้าค่ะ มื้อนี้มีแดด ดีใจ นี่หิมะบ่ตก หิมะก็ละลายหมดแล้วล่ะ เนาะ เอ้ย เย็นเย็น อันนี้คือใบที่เราตัดไปแล้ว สะสมไป หม่องละนิดหม่องละหน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นใบเขาที่เราตัดไปแล้วเนาะ ไป เข้าไปเบิ่งในสวนใหญ่กัน ขะแนง เฮ้ย เย็นๆ ถึงหิมะจะบ่ตก แต่มันก็หนาวกว่าหิมะตกเด้อพี่น้อง นี่ขะแนงนี่เนาะ พอดีกิน มือก็สิสั่นๆ แหน่จักหน่อย มันหนาว เก็บขะแนงคะน้าค่ะ นี่ เก็บไปบ่ต้องทิ้งเลยพี่น้อง ขะแนงกำลังพอดีกิน ไปผัดนี่ ล้างๆ ผัดได้เลย เป็นยอดบรอกโคลี ตัดคะน้าไปแล้ว นี่ ต้นหนึ่งก็ได้หลายเลย เหี่ย แฮงหนาวอยู่ เย็นเย็น ในหม้อมือแดง นี่ ได้จานหนึ่งแล้วพี่น้อง มาเข้าบ้านกัน เฮ็ดกับข้าว มาวันนี้พี่น้อง เริ่มทำการผัด ตอนนี้กระทะเฮาก็ฮ้อนแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันมะกอก พริกกับกระเทียม ผัดให้หอม มากินกระเทียมหลายๆ ใส่ผักคะน้าลงไป มาเดี๋ยวจะมาใส่ด้วยจ้ะ ผงปรุงรส น้ำตาล ตัดรสเนาะจ้ะ น้ำมันหอย แล้วก็จะเป็นปลากระป๋อง นี่ มันก็จะมาชิม แซ่บหรือบ่แซ่บ ดีนะบ่ใส่พริกหลายพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ คะน้าปลากระป๋องของเรา แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง ปลากระป๋องเป็นตอนเลย เมนูของคนไทยในต่างแดนวันนี้จ้ะ สุดยอด เสร็จแล้วจ้า เมนูปลากระป๋องบ้านๆ เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า